โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนด้วยนะครับ ก็ วันนี้เนี่ยเรามาเล่าเรื่องหลอนอีกเช่นเคยเนาะก็ จริงๆแล้วเรื่องในวันนี้ผมเป็นเรื่องที่ผมไปเจอมาในพันทิป เป็นกระทู้กระทู้หนึ่งครับผมที่เขาได้เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องหลอนที่เขาไปเจอมาผม ด้วยหัวข้อที่เขานำมาเล่าเนี่ยเป็นประสบการณ์หลอนที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ใครที่เป็นเจ้าของกระทู้นี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากไปอ่านต่อเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับผมก็ สำหรับใครที่พร้อมจะรับชมแล้วเนี่ยไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ โดยเรื่องราวต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ เก้า ปีที่แล้ว ตอนนั้นเธออยู่มัธยม อยู่ที่โรงเรียนดังแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี โดยเรื่องมีอยู่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเธออาศัยอยู่กับพี่ชายของเธอ ที่บ้านเช่าหลังหนึ่ง ในขณะนั้น ครอบครัวพี่ชายเนี่ยได้มีลูกแฝด โดยพี่ชายเนี่ยได้คุยกับเธอว่า จะย้ายออกมาจากบ้านเช่าหลังนั้น เพื่อที่จะไปซื้อบ้านในโครงการหมู่บ้าน ต่อมาพี่ชายได้ติดต่อทำสัญญาซื้อขายกับบ้านเดี่ยวเสร็จ เธอเนี่ยก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกัน โดยโครงการนี้เป็นโครงการที่เพิ่งสร้างใหม่ ตอนที่เธอย้ายเข้าไปทางโครงการยังมีการสร้างเพิ่มอยู่ขึ้นเรื่อยๆ เป็นโครงการที่มีผู้คนให้ความสนใจในขณะนั้น โดยการดูแลของเจ้าหน้าที่ในโครงการค่อนข้างที่จะใส่ใจดูแลลูกบ้านเป็นอย่างดี ทำให้บ้านในโครงการมีเจ้าของเกือบทุกหลัง ในตอนนั้นเฟสที่เธออาศัยอยู่มีทั้งต่างชาติ เรียกได้ว่าเฟสนั้นมีคนไทยอยู่หลังเดียว คือบ้านที่เธออาศัยอยู่กับพี่ชาย ซึ่งต่อมา เธอเองอยู่ได้ปีกว่าแล้ว แต่ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ต่อมา บ้านที่อยู่ติดกันกับเธอนั้น เธอไม่เคยเห็นเจ้าของบ้านมาเลยสักครั้ง เหมือนกับว่าบ้านหลังนี้ซื้อไว้แต่ยังไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ จนเธอคิดว่า คงจะเป็นจังหวะที่เธอเองไปเรียนหนังสือพอดี วันหนึ่งเธอได้กลับมาบ้านและสังเกตเห็นว่า บ้านหลังนั้น ที่ไม่มีคนอยู่ มีคนนำสายสิญจน์มาผูกไว้รอบบ้าน ในตอนนั้นเองเธอก็แอบแปลกใจ พอเธอได้ไปถามพี่ชาย เขาก็ได้บอกว่าเป็นเรื่องปกติ ที่ไม่มีคนอยู่บ้าน ส่วนใหญ่จะล้อมสายสิญจน์เอาไว้ เพื่อเป็นการป้องกันสิ่งไม่ดีไม่ให้เข้าบ้าน ต่อมา เพื่อนบ้านหลายหลังเหมือนจะเป็นคนละคนกับเจ้าของในช่วงแรก มีหนึ่งหลังที่ถัดจากบ้านพี่ชายไป หลังนั้นทั้งครอบครัวไม่ใช่คนไทยเลย เธอเองก็ฟังภาษาไม่ออก ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนประเทศไหน ไม่ใช่คนประเทศอังกฤษและจีน แต่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ครอบครัวนี้มาแรกๆ ก็ยังไม่มีความผิดปกติอะไร จนอยู่มาวันหนึ่ง เธอได้ไปโรงเรียน ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาผีตากผ้าอ้อม ไม่มีใครอยู่บ้าน เธอและเพื่อนๆของเธอทั้งสามคน ตอนนั้นก็พูดขึ้นมากันว่า เรามาดูหนังด้วยกันไหม แล้วก็นั่งพูดคุยกันปกติ แล้วก็ดูหนังด้วยกัน อยู่ดีๆ เพื่อนของเธออีกสองคนก็ขอตัวกลับบ้านก่อน และทำหน้าตาที่ไม่ปกติ พอเธอถามก็บอกว่ารีบไปทำธุระ ทั้งๆที่นัดกันว่าจะไปเดินเล่นกัน แต่ตอนนั้น เธอก็คิดว่าเพื่อนของเธอคงรีบจริงๆ เพราะด้วยท่าทางที่แปลกๆ แต่หลังจากนั้น พอเธอชวนเพื่อนของเธอมาบ้าน เพื่อนของเธอก็ปฏิเสธเกือบตลอด เธอเลยคิดว่าเพื่อนของพวกเธอนั้นคงเบื่อ ก็เลยไม่ได้ติดใจอะไร ต่อมา เธอเริ่มได้ยินเสียงสวดมนต์แปลกๆ ที่ไม่เคยได้ยินบทสวดนี้ที่ไหนมาก่อน เป็นภาษาที่ไม่คุ้นเคย บทสวดที่ไม่คุ้นเคยนั้น จะได้ยินช่วงเวลาประมาณ ห้าถึงหกโมงเย็นของทุกวัน หลังจากนั้น เธอเองก็เริ่มกลับบ้านช้าขึ้น เพราะเธอไม่อยากได้ยินเสียงสวดมนต์ พี่ชายของเธอเองก็กลับมาบ้านเวลาประมาณหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม เธอเลยเลือกที่จะกลับบ้านตอนที่ทุกคนมาถึงแล้ว มีอยู่วันหนึ่ง เธอและเพื่อนๆของเธอมาทำงานกลุ่มกันที่บ้านประมาณ ห้าถึงหก คน จึงได้เลือกกันนอนเล่นที่ชั้นหนึ่ง ตอนนั้น เธอมาถึงบ้านกันตอนประมาณหกโมงเย็น เธอก็ได้ยินเสียงสวดมนต์นั้นขึ้นมาอยู่ๆ เพื่อนในกลุ่มของเธอคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า มีใครได้ยินเสียงอะไรปะ ภาษาอะไรวะ ช่วยฟังกันดิ เธอก็เลยตอบไปว่า จะไปสนใจอะไร อยากไปสวดกับเขาด้วยเหรอ เสียงสวดนั้นยังมีอยู่ในทุกๆวัน แต่วันที่แปลกก็คือ วันพระใหญ่ เธอเองจะได้ยินเสียงบทสวดนี้ในตอนกลางคืน และเสียงบทสวดดังตั้งแต่สองทุ่ม ยาวไปจนถึงเที่ยงคืนของทุกวันที่เป็นวันพระ เธอเองที่ได้ยินก็ชินและปล่อยผ่าน จนมีกระทั่งคืนหนึ่ง คืนนั้นมีเพื่อนของเธอมานอนบ้านสองคน และเป็นวันที่พี่ชายของเธอได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดกับกลุ่มเพื่อน ในคืนนั้น เพื่อนทั้งสองคนอาสาที่จะออกไปซื้อของกัน ส่วนเธอเองเลือกที่จะจัดเตรียมอุปกรณ์รออยู่ที่บ้าน พอเพื่อนของเธอมาถึงจัดเตรียมอะไรเสร็จ ก็เริ่มนั่งกินและพูดคุยกันตามปกติ จู่ๆมีเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า เออ กูรู้แล้วนะ ใครสวดบ้านหลังนั้น ซึ่งบ้านหลังนั้นอยู่ห่างจากบ้านของเธอเองไปไม่กี่หลัง เพื่อนของเธอได้บอกว่า เห็น เห็นเพื่อนบ้านถัดไปจากบ้านเธอหนึ่งหลัง เดินออกมาจากหลังนั้น จึงสรุปกันว่าคนที่มาอยู่เฟสนี้ดูเหมือนจะรู้จักกันเกือบทั้งเฟส หลังจากกินกันเสร็จ เธอเลยชวนเพื่อนขับมอเตอร์ไซค์ออกไปดู เฟสนั้นประมาณเกือบยี่สิบหลัง มีครอบครัวคนไทยไม่เกินห้าหลัง พอหลังจากวันนั้น เธอเองก็วิ่งออกกำลังกายไปในซอยต่างๆของหมู่บ้าน เพื่อที่จะไปสังเกตการณ์ในช่วงเวลา ห้าถึงหกโมงเย็น จนมาถึงเรื่องวันที่เกิดขึ้น วันนั้น เธอเองได้ตัดสินใจถามเพื่อนสองคนแรกที่เคยมาบ้านของเธอ เธอได้ถามกับเพื่อนสองคนนั้นไปว่า เออ วันนั้นน่ะ พวกแกเป็นอะไรกันวะ ไม่เห็นบอกอะไรกันเลย มีอะไรกันหรือเปล่า เพื่อนสองคนนั้นมองหน้ากัน สักพัก เพื่อนสองคนนั้นได้ดึงแขนของเธอหลบเข้ามาอยู่ที่อีกมุมของโรงเรียน ดูท่าทางของพวกเพื่อนนั้นจะดูไม่ปกติสุดๆ แล้วก็พูดกันว่า เล่าสิ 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 จนเธอเองเริ่มทนไม่ไหว เลยพูดว่า วันนั้นทำหน้าอย่างกับเห็นผี เพื่อนของเธอรีบเอามือปิดปาก ด้วยความที่เธอนั้นหงุดหงิดมาก เพื่อนของเธอจึงเล่า วันนั้นที่นั่งกันอยู่ในบ้าน โซนนั่งเล่น ในวันนั้น พอพวกเธอได้ดูหนังเรื่องนั้นจบ ก็หารือกันว่าจะดูหนังเรื่องอะไรต่อกันดี ผมขออนุญาตใช้นามสมมติเป็นเพื่อน A และเพื่อน B นะครับ โดยเธอและ A เนี่ยหาเรื่องที่จะดูต่อ ส่วน B เนี่ยไม่ได้สนใจอะไร นั่งเล่นโทรศัพท์ อยู่ๆเนี่ย B หางตาก็ได้เห็นว่าเหมือนมีอะไรวิ่งผ่าน แต่ตอนนั้น B เลยถามกับเธอว่า เราอยู่กันแค่นี้ป่ะ เธอก็เลยตอบว่าใช่ พี่ชายของเธอยังไม่กลับบ้าน มีเราแค่สามคนนี้แหละ มีอะไรหรือเปล่า ตอนนั้น บีก็ตอบว่าเปล่า ไม่ได้มีอะไร สงสัยน่าจะง่วง บีก็เลยหันหลังให้กับเคาน์เตอร์ในโซนกินข้าว หลังจากที่หันหลังเสร็จ บีก็โทรศัพท์ขึ้นมาเล่น ในบ้านตอนนั้น ด้วยความที่เปิดผ้าม่านไว้ แสงก็จะสว่าง ทำให้เวลาเล่นโทรศัพท์ในกลางแจ้ง จึงเกิดเงาสะท้อนจากหน้าจอโทรศัพท์ ในบางจังหวะนั้นเอง มีการขยับโทรศัพท์ และบีก็เงยหน้ามาพูดกับเธอว่า เออ ขอเป็นหนัง comedy ได้ไหม ไม่เอาหนังผีแล้ว กูกลัว จากนั้นบีก็มองโทรศัพท์ต่อ บีบอกว่าตอนนั้นหน้าจอโทรศัพท์ของเธอ โทรศัพท์ดับ เธอเลยเห็นเงาที่อยู่ด้านหลังผ่านโทรศัพท์ เป็นก้อนก้อนหนึ่ง ก้อนนั้นลอยอยู่ ด้วยความที่บีไม่ได้คิดอะไรมาก ก็โฟกัสที่ก้อนนั้น แล้วก้อนนั้นก็ขยับไปซ้ายที ขวาที บีเลยหันกลับไปมองก็ไม่เห็นมีอะไร พอหันกลับมาอีกที บีบอกว่าจากที่อากาศร้อน มันกลายเป็นหนาว และตัวชาทั้งตัว และไม่ได้ยินเสียงอะไรด้วย จะอารมณ์เหมือนกับอาการหูดับไปชั่วขณะ บีมันเห็นไอ้ก้อนกลมๆตรงนั้น ลักษณะเหมือนหัวคน บีก็จ้องอีกว่าคืออะไรกันแน่ แล้วหัวนั้นก็ได้ขยับเข้ามาเรื่อยๆ จนใกล้เธอมากๆ แต่ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ที่เดาได้แน่ๆคือ จากสิ่งที่เห็น ก้อนก้อนนั้นคือหัวคนแน่นอน พอบีเห็นดังนั้นแล้ว เลยตะโกนเรียกเธอกับเอ พวกเธอเลยหันไปแล้วบอกว่าเป็นไรหรือเปล่าบี เอาซะตกใจเลย ตอนนั้นบีหน้าซีดมาก แล้วเดินไปเข้าห้องน้ำ บีมันเลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับเอฟัง ขณะที่เธอนั้นไปเข้าห้องน้ำ เอเลยพูดกับว่าบีเนี่ยหลอนแล้วกลางวันแสกๆอย่างนี้ ตาฝาดแล้ว แต่บีที่เห็น เอก็ไม่เชื่อเลยเออเออออตามไป ไม่อยากพูดไปมากกว่านี้ อีกอย่างกลัวเธอเนี่ยเจ้าของบ้านรู้ด้วย จากนั้นเอก็พูดต่อว่า หลังจากที่บีพูด เอก็ไม่ได้สนใจอะไร เอเนี่ยเดินไปที่ตู้เย็น ในขณะที่เอเนี่ยลังเลว่าจะกินอะไรในตู้เย็นดี เอก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนมีอะไรมาอยู่ข้างๆ ตอนแรกเอก็คิดว่าเป็นเธอหรือบี เลยหันไปถามว่าจะเอาอะไร แต่พอเอหันไป ดันเจอกับผู้หญิง ไม่รู้สีหน้า เพราะตอนนั้นเอหลับตาและแหกปากลั่นบ้าน เธอและบีรีบวิ่งมากลัวว่าเอเนี่ยจะเป็นอะไร เอเนี่ยเลยตอบไปว่าบ้านของเธอเนี่ยมีตุ๊กแกนะ เธอเนี่ยตกใจตุ๊กแก เลยพากันกลับมานั่งที่โซฟา สักพัก เอ และ บี เนี่ยก็เลยกระซิบกันและขอตัวกลับก่อน พอพวกเธอทั้งคู่เล่าให้ฟังจนจบ เพื่อนก็บอกว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะ แต่จะเจอจริงๆ พูดจบ เอ และ บี ก็ลากแขนกันแล้ววิ่งหนีไป เธอเองก็ยืนทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วคืนนั้นเป็นคืนที่เธอเองต้องกลับไปบ้าน และที่แย่กว่านั้นก็คือ คืนนั้นเธอไม่ได้อยู่กับพี่ชาย และตอนนั้นเองเธอได้ยืนอยู่หน้าบ้านหลังจากเลิกเรียน เธอยืนอยู่หน้าบ้านนานมาก เธอเองได้พูดในใจไปว่า อย่ามายุ่งกันนะ นี่บ้านพี่กู จนเสียงแตรมอไซค์ดังขึ้น เธอเองตอนนั้นได้ชวนเพื่อนมานอนบ้านด้วยอีกสองคน ผมขอให้นามสมมุติสองคนนี้ เป็น ซี และ ที นะครับ หลังจากที่ ซี และ ที ขับรถมาถึงบ้าน ก็จัดที่นอนกันสักพัก แล้วก็กำลังจะออกไปหาอะไรกินกันนอกบ้าน จู่ๆ ซีก็บอกว่า เออ ขอโทษนะ ต้องไปรับแฟน อาจจะไม่ได้กลับมานอนด้วย เธอและทีเองก็ตอบตกลง และไม่ได้ว่าอะไร หลังจากนั้น ซีก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไป เธอเองคิดในใจว่าคืนนี้เนี่ย อยู่กันแค่สองคน อย่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะ หลังจากที่กินข้าวกันเสร็จแล้ว เธอเองก็ไปอาบน้ำ ในขณะที่เธออาบน้ำอยู่ จู่ๆหูเธอก็ดับ และได้ยินเสียงขำเบาๆของผู้หญิงคนหนึ่ง เหมือนลอยมาตามสายลม เธอเองได้เห็นท่าไม่ดี เลยรีบออกมาจากห้องน้ำ และวิ่งเข้าห้องนอนไป โดยเธอเองได้นอนห้องนอนที่ชั้นสอง พอเธอจับผ้าเช็ดตัวได้ เธอก็วิ่งออกจากห้องน้ำ และวิ่งเข้าห้องนอนปิดประตูทันที ทีก็เลยพูดว่าจะรีบไปไหน ไม่แต่งตัวให้มันดีๆก่อน ออกมาไม่อายเพื่อนเลยนะ แต่เธอเองก็ไม่ได้ตอบกลับไปอะไร ทีก็เลยพูดว่าโอเคปะเนี่ย หน้าดูซีดๆนะ เป็นอะไรหรือเปล่า เธอก็เลยบอกทีว่าให้รีบไปอาบน้ำเถอะเร็วๆ จะได้รีบมาดูหนังต่อ เดี๋ยวดึกก่อน ทีตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร ก็เลยไปอาบน้ำ แต่พอทีเข้าไปได้ไม่ถึงห้านาที ก็วิ่งออกมาโดยนุ่งแค่ผ้าเช็ดตัวอย่างเดียว เธอเองก็แซวว่า แล้วจะเลียนแบบทำไม แต่หน้าของทีนั้นไม่ขำเลย ทีเลยถามกับเธอว่า เมื่อกี้ มึงแกล้งกูปะ เธอเลยถามว่าแกล้งอะไร ทีมันเลยเล่าให้ฟังว่า ตอนเข้าไปในห้องน้ำกำลังจะอาบน้ำลูกบิดประตูในห้องน้ำก็เป็นเสียงเหมือนมีคนบิดเพื่อจะเข้ามาข้างใน ตอนแรกมันนึกว่าเป็นเธอเองเลยพูดว่าอย่าทำ แต่เสียงบิดประตูก็เงียบไป ทีเลยเลือกที่จะเปิดเพลง แต่ตอนที่เธอกำลังเลือกเพลงนั้น อยู่ๆ เธอก็รู้สึกเหมือนมีคนมาเป่าหู จากนั้นเธอก็เลยรีบวิ่งออกมาในสภาพที่นุ่งแค่ผ้าขนหนูอย่างเดียว พอทีพูดมาขนาดนี้แล้ว เธอเองก็เลยดึงทีขึ้นมานั่งบนเตียง และเล่าเรื่องราวที่เจอในห้องน้ำให้กับทีฟัง จากที่ทีเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ ก็กลับกลายเป็นเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเลยชวนกับเธอว่า งั้นคืนนี้ไปนอนบ้านทีกันไหม แต่บ้านของทีห่างจากบ้านของเธอนั้น สี่สิบ กิโล ด้วยความที่ไม่ใช่เด็กในตัวจังหวัด ก็เลยหารือกันว่า จะไม่ไปดีกว่าอันตราย แล้วก็ตกลงกันว่า คืนนี้เราจะไม่ออกจากห้องนอน และไม่ว่าจะมีอะไร จะอยู่แต่ในนี้ พอตกลงกันจนเสร็จ เธอทั้งสองคนก็พยายามหาเกมเล่นกัน จู่ๆ ประตูห้องของเธอก็เสียงดังขึ้น เหมือนมีใครเอาอะไรมากระแทกประตูเข้ามา ตอนนั้นเธอเห็นท่าไม่ดี เลยกดเบอร์หาพี่รปภ.หมู่บ้าน เพื่อที่จะโทรให้เข้ามา แต่ทีเองก็ทักขึ้นมาว่า เราจะเชื่อใจรปภ.คนนี้ได้หรอ เพราะรปภ.คนนี้ คนที่เราคุยด้วยเป็นกะกลางวัน แต่ตอนนี้เป็นรปภ.กะกลางคืน ซึ่งพวกเธอเองก็ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ตอนนั้น เธอเลยฟังทีก็เลยไม่ได้กดโทรออกไป เธอเองก็เลยเลือกที่จะโทรหาพี่ชายอีกคนนึง คนนี้พี่แกเป็นคนมีองค์ เธอเนี่ยได้โทรวิดีโอคอลไปหา ขอแทนพี่คนนี้ว่าเป็นพี่โจแล้วกันนะครับ หลังจากที่เธอโทรหาพี่โจเสร็จ พี่โจก็ถามขึ้นมาว่า ตอนนี้อยู่บ้านกับใคร เธอเองก็เลยตอบกลับไปว่า อยู่กับเพื่อนสองคน พี่โจก็พูดขึ้นมาว่า สองคนจริงหรอ แน่ใจแล้วนะว่านับครบแล้ว แล้วที่อยู่ข้างนอกอะไม่นับหรอ จากนั้นเธอเองก็เลยดุพี่โจไปหนึ่งที ว่าไม่ต้องพูด เพราะจะโทรมาถามเรื่องนี้ พี่โจเองก็เล่าและพูดให้ฟังว่า วันพระวันโกนยิ่งเป็นวันพระใหญ่แบบนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา เธอเองก็เลยเล่าเรื่องหัวค่ำให้พี่โจฟัง เพราะเธอเองเจอตั้งแต่หัวค่ำแล้ว แต่เธอไม่ได้เล่าให้ทีฟัง เพราะกลัวว่าทีจะหนีกลับบ้านก่อน หลังจากจัดเตรียมของ ทำอะไรเสร็จประมาณ ห้าถึงหกโมงเย็น เธอเองได้ไปเข้าห้องน้ำที่ชั้นหนึ่ง เป็นห้องน้ำแขก ตอนนั้น เธอเองได้ยินเสียงคนเรียกที่หน้าห้องน้ำเป็นชื่อของเธอ และพูดช้าๆ แต่เธอเองก็ไม่ได้ตอบอะไร เสียงนั้นก็เรียกเธอต่อ เธอเองเลยเตะประตูห้องน้ำไปหนึ่งทีด้วยความที่เธอหงุดหงิด จากนั้น เธอเองก็ยืนล้างมือที่อ่าง เธอก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ขึ้นอีกครั้ง แต่แปลกก็คือเสียงบทสวดนี้ ดังอยู่หน้าห้องน้ำ จากนั้นเธอเลยหยุดการกระทำทุกอย่าง หยิบมือถือและโทรหาที เพราะตอนนั้นทีน่าจะอยู่ชั้นสอง แต่ไม่มีคนรับ จากเสียงสวดมนต์ช้าๆ เริ่มเร็วขึ้น และกลับกลายเป็นเสียงตะโกน ถ้าจับจากการได้ยินตอนนั้น มันไม่ใช่เสียงสวดมนต์ แต่เป็นการ ที่เหมือนมีคนกำลังโกรธและตะคอกออกมา เสียงนี้ เธอคุ้นๆ น่าจะเป็นภาษาประเทศเพื่อนบ้านของเรา เธอเองเลยทุบประตูไปกี่ทีก็ไม่รู้ พอเสียงเงียบลง เธอเองก็รีบวิ่งขึ้นไปห้องนอน พอเจอเพื่อนก็ทำตัวตามปกติ แล้วก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง พี่โจเองก็เลยเงียบไปสักพัก หน้าตาแก เหมือนกำลังฟังอะไรอยู่ พี่โจเลยพูดขึ้นมาว่า เสียงที่ได้ยินน่ะ เป็นภาษาแบบนี้ไหม พี่โจเลยบอกแบบนี้ไม่ดีแน่ เดี๋ยวให้เธอและทีน่ะถือโทรศัพท์และกลับกล้อง ในขณะที่ยังวิดีโอคอลกับพี่โจอยู่ พี่โจก็บอกว่าเดี๋ยวขอดูตรงที่คนเนี่ยเจอเยอะมากที่สุด เธอเองก็อึ้งมากตอนนั้น ซึ่งจุดที่ทุกคนเจอเยอะที่สุด คือตรงที่เคาน์เตอร์ทานอาหาร แต่เธอเนี่ยไม่เคยเล่าให้พี่โจฟังเลย ตอนนั้น พี่โจบอกว่า กล้าไหม แต่ให้เธอเนี่ยเป็นคนเดินก่อน และให้ทีเนี่ยจับเสื้ออยู่ข้างหลัง เจออะไร เห็นอะไร ได้กลิ่นอะไร ได้ยินอะไร ห้ามวิ่ง ให้ตั้งสติเอาไว้ พี่โจก็บอกว่า ไปหยุดอยู่ตรงนั้น เสร็จแล้วพี่โจจะบอกว่าจะให้ทำอะไร ตอนนั้นเธอกับทีก็นั่งคิดกันสักพัก สักพักพี่โจก็เลยบอกขึ้นมาว่า เอายังไง เดี๋ยวพี่ต้องไปแล้ว ถ้าไม่ทำอะไร พี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ เธอเองก็เลยตัดสินใจบอกกับทีว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้น ห้ามวิ่ง ให้อยู่หลังเธอตลอด และห้ามปล่อยกัน และให้หลับตาตลอดห้ามลืมตา พอตกลงกันได้ เธอเองก็เปิดประตูออกไป บรรยากาศในบ้านตอนนั้นมีความแปลกมาก เป็นบรรยากาศที่เธอเองไม่คุ้นเคยที่ไหน เป็นบรรยากาศที่หนาวเย็น แต่เป็นบรรยากาศที่โคตรจะอึดอัด ก่อนจะเดินไป ต้องเดินลงบันได พี่โจบอกว่าถ้าเดินลงไปแล้ว ให้เดินลงไปจนถึงชั้นหนึ่ง ห้ามพักอยู่ที่ชานพักเด็ดขาด พอเธอเองได้ยินแบบนั้น เธอเองก็เสียความมั่นใจ พี่โจเลยพูดขึ้นมาว่า ถ้าพี่อยู่ในสาย ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ใช้เวลานานพอสมควรกว่าเธอและทีจะเดินลงไปชั้นหนึ่ง พอถึงชั้นหนึ่งนั้น เธอกำลังจะเดินไปที่จุดนั้น แต่พี่โจก็พูดขึ้นมาว่าไม่ต้องเดินไป หยุดอยู่ตรงนี้ เอาแค่กล้องหมุนไปก็พอ ตอนนั้นคือความรู้สึกอึดอัด กลัวจะอ้วกสุดๆ เธอเนี่ยมึนหัวมาก รู้สึกเวียนหัวและคลื่นไส้ พี่โจเงียบไปสักพัก แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ไป สองคน รีบวิ่ง วิ่งขึ้นห้องตอนนี้ให้เร็วที่สุด ไป จากนั้น เธอกับที ทั้งวิ่ง ทั้งล้ม จนเข้าห้องและรีบปิดประตู พี่โจพูดขึ้นมาว่า คนอื่นอยู่ข้างนอก ห้ามเข้ามา กูสั่งแล้ว พอหายใจหายคอกันพักใหญ่ พี่โจพูดขึ้นมาว่า คืนนี้ห้ามออกจากห้องนอนเด็ดขาด จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น ได้ยินเสียงคนเคาะหรือเสียงอะไร อย่าใส่ใจ ไม่ต้องคิดว่าคืออะไร มาจากไหน ให้ปล่อยผ่านไป คืนนี้ไม่มีอะไรหรอก พี่โจไล่ให้แล้ว แต่ที่เธอสงสัยก็คือ สิ่งนี้น่ะ ไม่ได้มาจากที่อื่น แต่พี่โจบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในบ้านอยู่แล้ว เธอเองถึงกับตกใจกับที่พี่โจเล่า ว่าอยู่ในบ้านแล้วคืออะไร พี่โจเลยอธิบายให้ฟังว่า เหมือนมีใครเอาอะไรเข้ามาสักอย่าง พอคุยกันเสร็จก็ตัดสายกันไป เธอกับเพื่อนของเธอก็นั่งเล่นเกมกันทั้งคืน กะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะไม่ไปโรงเรียนกันด้วยซ้ำ ในระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงทั้งเคาะประตูบ้าง หน้าต่างบ้าง เหมือนมีใครพยายามปาหินใส่หน้าต่าง แต่เธอเองและทีก็ทำเป็นไม่ได้ยินอะไร และไม่ได้ให้ค่ากับสิ่งที่ได้ยินในคืนนั้น ก็จบไปแล้วผมสำหรับเรื่องหลอนที่ อุดรธานี โดยเรื่องราวเรื่องเรื่องนี้เป็นกระทู้ที่ตั้งอยู่ในพันทิปนะครับ ใครที่เป็นเจ้าของกระทู้เรื่องเรื่องนี้ สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากไปอ่านต่อ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่รับชมคลิปนี้จบแล้ว ฝากขอคนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะทำเกี่ยวกับอะไร ฝากติดตามรอชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ